สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ นะคะ คุณแม่ขา สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 26 กันยายนนะคะ ปี 2564 สวัสดีค่ะ สวัสดีรอคนดูก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กด1ขึ้นมาเลยนะคะ กดเลข1ขึ้นมาให้เจ๊หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตชี้แจงแล้วก็ขออนุญาตพูดหลายๆเรื่องแล้วก็ หลายๆอย่างนะคะ โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี สวัสดี 9,000 ท่านนะคะ สวัสดี 9,000 ท่าน อ่ะ เดี๋ยวไลฟ์สดนี้รบกวนทุกคนนะคะฟัง เจ๊ฟังทางเจ๊หน่อยเนาะเพราะว่าหลายๆคนไปฟังอะไรมาแล้วก็ ผิดเพี้ยนไปแล้วก็ โอ้หลายๆอย่าง หลายๆอย่างเลยหลายๆอย่างเลยเดี๋ยวต้องขอพูดนะคะเดี๋ยวขอพูดหน่อยขอใครเข้ามาแล้วรบกวนกดเลข1ขึ้นมาให้คนละ1ตัวนะคะสวัสดี 13,000 ท่านใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ใครแชร์เรียบร้อยแล้วใครเข้ามาแล้วกดเลข1ขึ้นมาเลยนะคะไลฟ์สดนี้ไม่มีการปักหมุดใดๆทั้งสิ้นนะคะอ่ะ ไลฟ์สดนี้จะขออนุญาตแจกรัฐบาลแล้วก็ จะพูดถึงเรื่องเลขรัฐบาลเนาะ จะพูดถึงเรื่องเลขรัฐบาล อยากร้องไห้อ่ะ แต่ก็ร้องไปแล้วนะคะ อยากร้องไห้แต่ร้องไปแล้วค่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ สวัสดี 16,000 17,000 17,000 ท่านนะคะคุณแม่ค่ะใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์นะคะคุณแม่1แชร์แล้วก็กดเลข1ขึ้นมาให้หนูหน่อยนะคะ นะคะคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตดูแชร์ตัวเองก่อน อีกนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนูจะพูดทีเดียวเลยแล้วก็จะเก็บวิดีโอนี้ไว้นะคะ อ่ะแล้วไม่รอแล้วอ่ะพูดไปเรื่อยๆกัน 20,000 นี่ก็เยอะแล้วอ่ะสวัสดี 22,000 ท่านนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์หน่อยนะคะหนูขออนุญาตพูดถึงเรื่องแรกเลย นะคะเรื่องเมื่อวานเนี้ยนะคะที่หนูได้ออกมาไลฟ์สดนะคะ ออกมาไลฟ์สดเมื่อตอนเช้าก็ไลฟ์นั้นน่ะนะคะมันเป็นสิ่งที่หนูแบบว่า ต้องขออนุญาตพูดว่าคนเรานะคะหนูเชื่อว่าคนทุกคนก็ย่อมมีนะคะความโกรธความโมโห นะคะแต่ เนาะหนูก็ยอมรับว่าหนูโมโหในเมื่อวานนะคะโมโหแบบว่า มีสมาชิกเข้ามาด่าหนูนะคะมาด่าเจ๊แล้วก็มีคนเข้ามาด่าแบบว่าใช้ถ้อยคำที่หยาบคายนะคะเกี่ยวในเรื่องของตัวเลขก็ทำให้เราเกิดความโมโหถามว่า เจ๊ก็โมโหอย่างนี้ของเจ๊มาตั้งนานแล้วก็เจ๊ก็เป็นคนพูดแบบนี้ของเจ๊มาตั้งนานแล้วแต่เข้าใจว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราไม่ได้ดังจน เราไม่ได้ดังขนาดนี้เข้าใจเมื่อก่อนเราก็ดังแต่เราไม่ได้ดัง ขนาดนี้จนเป็นที่จับตามองของสื่อโซเชียลต่างๆนะคะแล้วก็ มีการพูดถึงว่าโอ๊ยทำไมแบบว่าพอดังแล้วก็พูดไม่เพราะพอดังแล้วก็พูดแบบนั้นแบบนี้จริงๆแล้วหนูต้องขออนุญาตพูดก่อนว่า ตอนที่หนูไม่ดังหนูก็พูดแบบนี้นะ แล้วก็สิ่งที่หนูพูดหนูคิดว่ามันเป็นความจริง นะคะเพราะว่าคนเราอ่ะ เราให้เลขแต่เราให้เลขเราเข้าใจเราให้ไปก็แล้วแต่ให้ไปเลยแล้วก็ แต่เรากลับโดนด่าบางครั้งเราก็รู้สึกว่า มันไม่ได้รับความยุติธรรมกับเรานะคะเราให้เลขไปเราก็ให้ไป ตามสเต็ปของเราอะแต่ไม่คิดว่าคนจะมาด่าเรา นะคะจริงๆแล้วเจ๊โดนด่ามาเยอะแล้วนะคะโดนด่าเจ๊อยู่วงการนี้มา ต้องบอกว่าเจ๊อยู่วงการนี้มา4 ปีแล้วนะคะอยู่วงการนี้มา4 ปีให้เลขมาคุกคุกคิกคิก เข้าบ้างไม่เข้าบ้างคุกคุกคิกคิกมานะคะจนเป็นเวลาเกือบ4 ปีแล้วนะคะก็มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็หลุดกัน 4-5 งวดก็มีนะคะ ก็ โดนด่ามาเยอะแล้วค่ะแต่บางครั้งคนเราอ่ะมันกล้าบางคนบอกโอ๊ยโดนด่าแล้วทำไมยังไม่ชินอีกหรอบางครั้งคนเราเขาก็ต้องพูดว่าคนเรามันก็มีความโมโหมีอารมณ์มีความรู้สึกเหมือนกันนะคะขออนุญาตชี้แจงถ้าเมื่อวานเนี้ย ไลฟ์สดของเจ๊อาจจะพูดไปแบบโอ้ยดูฟังดูไม่ค่อยไพเราะเท่าไหร่ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ต้องกราบขออภัยด้วยแล้วก็ขออนุญาตนะคะ TikTok ปลอมเจ๊ไม่ได้เล่น TikTok นะคะเจ๊ไม่ได้เล่น TikTok บางครั้ง TikTok เนี่ยเขาแคปวิดีโอช่วงที่เจ๊แบบว่าพูดไม่ดีพูดไม่เพราะหรือว่าพูดคำที่มันรุนแรงออกไปเอาไปลงใน TikTok แล้วก็คนก็แห่เข้ามาด่านะคะทั้งที่ไม่ได้รู้ความจริงเลยว่าตอนก่อนหน้านั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ นะจริงๆแล้วเราก็เป็นคนแบบนี้จริงๆเราเป็นคนแบบจริงใจนะเราพูดตรงเราเป็นคนจริงใจนะบางครั้งคำพูดของเราอาจจะดูแรงหรืออะไรไปแต่เราจริงใจนะเจ๊เป็นคนจริงใจนะคะ ชอบคือชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบก็เป็นคนแบบโผงเพงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะและต่อมาในส่วนเรื่องของเลขรัฐบาลบางคน นะคะดราม่ากันบอกว่าโอ๊ยทำไมแบบว่า ให้เลขแล้วทำไมในกลุ่ม เอาจริงนะคะเมื่อวานนี้เจ๊ได้มีการให้แอดมินนะคะลงเลขไปในกลุ่มตอนเวลา 9 โมงเช้า แล้วเจ๊ก็เอามาโพสต์หน้าเพจตอนเวลา 5 โมงเย็นคนก็ด่ามาว่าอุ้ยทำไมเจ๊เอาไปแจกเจ๊เอาไปแจกเจ๊เอาไปแจกแล้วจริงๆแล้วเจ๊แจกแบบนี้ของเจ๊มาตั้งนานแล้วนะก็คือเราให้เลขในกลุ่มไปประมาณสักวันหนึ่งหรืออะไรแต่จริงๆเลขอ่ะมันอั้นตั้งแต่5 นาทีแรกแล้วนะคะ ก็มันเป็นแบบเราก็แบ่งปันเนาะบางคนก็ หาว่าอุ้ยปลอมหรือเปล่าจริงหรือเปล่าเลขนี้จริงหรือเปล่าเราก็โพสต์ให้ไปก็เพื่อความแบบ ไขข้องสงสัยบางคนเขาก็อยู่ในกลุ่มเขาก็บอกว่า ทำไมไม่ลงให้ในกลุ่มจริงๆแล้วลงให้ในกลุ่มอ่ะ กลุ่มเจ๊มีทั้งหมด300เกือบ400กว่ากลุ่มนะคะคุณก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติไหมที่เลขจะต้องออกจากกลุ่มเจ๊ไม่สามารถห้ามใครได้นะคะบางคนบอกโอ้ยเจ๊เจ้ามือต้องเข้ามาแฝงอยู่ในกลุ่มแน่เลยแล้วทำไมเจ๊ไม่คัดกรองล่ะคะสมาชิกเจ๊ไม่สามารถคัดกรองได้นะคะ เราจะไปสืบประวัติเขาทำไมอ่ะสืบประวัติเขาได้หรอแล้วบางคนใส่รูปการ์ตูนมาบางคนใส่รูปนู่นนี่นู่นนี่นั่นมานะคะเราไม่สามารถตรวจสอบได้หรอกค่ะว่าใครเป็นใครนะคะ อันนี้ขออนุญาตแล้วก็ต้องกราบขออภัยด้วยท่านเลข ที่เจ๊ให้ไปตรงกับใครบางคนบอกว่าว้ายตายฝันฉันสลาย85ทะเบียนรถตามมา30ตามมา 3-4 งวดแล้วฝันสลายวสันพี่น้องขาอ่ะ ก็อันนี้ไม่ขอพูดนะคะก็ ไม่รู้จะพูดไม่รู้จะพูดคำไหนอะค่ะ ไม่รู้จะพูดคำไหนนะคะคุณแม่ ก็เขาบอกว่า อุ้ยตายแล้วฝันสลาย85มาตรงกับเลขเจ้ฟองเบียร์เลขชั้นทะเบียนรถนู่นนี่นั่นอ่ะก็ เนาะ ก็ไม่รู้อะค่ะ ไม่รู้เราก็ไม่รู้อะเนาะว่ามันเป็นตรงของใครเขาอะเนาะแล้วก็อ่ะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะขอพูดว่าเดี๋ยววันนี้จะลงเลขให้ทั้งหมดเลย1ตัวที่ปล่อยไปคือ685 2ตัว85วันนี้เจ๊จะลงให้ในกลุ่ม เป็นชุดสรุปทั้งหมดเลย นะคะลงให้ในกลุ่มและจะแจกมาแบ่งปันในวันที่30วันนี้วันที่26แล้วบางคนในกลุ่มบอกว่าปกติอ่ะเจ๊จะลงในวันที่30นะคะตอนไม่เกินเที่ยง30ไม่เกินเที่ยงแล้วก็มีสมาชิกนะคะเขาแสดง ยื่นข้อเสนอมาบอกว่าเจ๊ให้ไวๆหน่อยได้ไหมประมาณนั้นนะคะอ่ะจัดให้ไม่เป็นไร โอเคตามนั้นค่ะคุณแม่นะคะ